ผมถ่ายทำวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ เวลาน่าจะประมาณก่อนเที่ยง เอ่อที่ส่งให้ดูเพราะว่าอยากให้ดูงานสดว่าเรานะครับว่าตัวไหนส่งได้บ้างนะครับ แล้วก็สั่งปุ๊บเราก็จะได้ส่งได้เลยจะได้ไม่ต้องงานจะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ก็จะได้เอ่อตรงปก มีตอนนี้มีตัวถูกสุดที่ผมจะโปรลงนะครับ มีตัวนี้นะครับ อาจจะส่งในไลน์ให้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ทรงกำคอช่วงชักอยู่เจ็ดสิบสองนะครับ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ช่วงชักเจ็ดสิบสอง เป็นยางเป็นยางใหญ่นะครับ และคุณพี่เลือกได้นะส่วนใหญ่จะเป็นยางใหญ่หมดแล้วเป็นยางหกมิลใหญ่สุดแล้วที่ใส่ได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้หกมิลแล้วก็แปดเส้น ยาวโดยรวมอยู่ประมาณเมตรสิบนิดๆนะครับ ผมจะมียางแบบนี้ให้สองชุด มีลูกให้ร้อยสี่สิบห้านัด ที่จะแถมให้ฟรีค่าจัดส่งทั้งหมดเลย จะไม่มีค่าจัดส่งใดๆเพิ่มเติมนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณกิโลแปดถึงประมาณสองกิโลกรัมไม่ไม่ถือว่าหนัก นะฮะ ตัวนี้ วันนี้ผมโปรนะครับเอ่อผมแถมเลเซอร์ให้ผมให้อยู่ที่ สองพัน นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้คือโปรเดอร์นะครับ มีตัวทรงนี้มีตัวนี้มันก็จะมีทรงนี้นะครับ คุณพี่ถ้าช้าหน่อยก็ตัวได้ตัวไหนตัวนั้นก็ถือว่าคุ้มนะครับ มีมีอยู่เท่านี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงชักยาวกว่ายางหกมิลนะครับ ความแรงก็จะสู้ตัวนี้ไม่ได้ ช่วงชักก็จะยาวกว่า ตัวไกปืนอัปเดตนะครับ เป็นตัวไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุดก็คือตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่วงชักขนาดนี้แรงขนาดนี้เอาตัวไกไกกึ่งเนียมได้แต่มันจะแข็ง นะอันนี้นะครับเป็นไกกึ่งนะครับกับสแตนเลสแล้วก็เนียมนะครับ ก็ดีดีกว่ารุ่นรุ่นก่อนนะครับ งานเนียมเลยไม่ไหวนะครับ ก็ยิงได้ปกติ แต่ รุ่นนี้มันมันความแรงเยอะก็ต้องอัปเดตนะครับ ตัวนี้ให้ สองพันห้าร้อย รวมเลเซอร์ให้นะครับ ตัวรุ่นตัวนี้ช่วงชักแปดสิบมีตัวนี้นะครับ เอ่อมีตัวนี้ตัวนี้เหลือติดขากล้องนะครับ ไม่ยากเดี๋ยวติดให้พอดีผมเพิ่งลงสีไป แล้วมีชุดนี้แล้วก็ตัวอื่นๆเอ่อไม่มีละอันนี้อันนี้ถูกสุดขึ้นมาหน่อยก็จะมีช่วงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ ทรง ทรงมือสอดนะครับไกปืนสแตนเลสทั้งหมดเลยตัวยางคือเป็นยางใหญ่ ตัวนี้ราคาปืนอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ผมแถมเลเซอร์ให้แถมเลเซอร์หรือจะเอากล้อง red dot นะครับ เลือกเอาราคาเอ่อราคาเดียวกัน ชอบเบาหน่อยก็เล่นไม้สัก เอ่อเล่นไม้สักนะครับ มีไม้สักแล้วก็มีไม้ประดู่มีไม้สัก นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวได้แป๊บนึงเดี๋ยวจังเกียร์ได้ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว เดี๋ยวจังเกียร์แป๊บนึง เอกแป๊บนึงเอ่อมีมีไม้สักมันมีมีเยอะนะครับ ถ้าเกิดแบบ ไม่ไม่ชอบมันหนักมากนะฮะหนึ่งจุดแปดกิโลกรัมถือว่าเบามากแต่ความแรงนี่พี่ หลับ มีตัวนี้มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยับมาก็จะมีไม้เอ่อ มีถามมาเยอะมากนะครับ บางคนชอบสะสมหน่อย ผมลงยูนิเทนนะครับป้องกันตัวปลวกมอดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วสีสันสวยด้วยแล้วก็เป็นไม้ที่เบา ตัวนี้ช่วงชักอยู่ ช่วงชักอยู่ เจ็ดสิบสอง เซนนะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมเบามากนะครับ ตัวยางใหญ่ชุดบนชุดเดียวกันหมดเลย แต่ว่ามันจะเป็นพันท้ายทรงกำคอล่องเอ่อล่องนิ้วนะฮะล่องนิ้วก็คือจะจะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ ด้านท้ายก็มีตัวแนบแก้มให้ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แถมเลเซอร์ให้นะครับเอ่อสองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวราคาเดียวมันก็จะเป็นถ้าจะชอบยาวลงมาหน่อยนะฮะเอ่อตัวไหนดี ตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าจะชอบช่วงชัก ช่วงชัก แปดสิบ เซนนะครับ ความแรงก็จะต้องเป็นตัวแบบนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เป็นยางใหญ่นะครับ แถมเลเซอร์ให้ ไม่เอาเลเซอร์ก็เอากล้อง red dot ก็ได้นะครับ หรือจะไม่เอา red dot ไม่เอากล้องก็บอกคนอีกทีนึงค่อยคุยนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ถัดมานะครับ สามนาทีไวจังเลยเอ่อมีรุ่นนี้เป็นตัวมือสอดตัวใหม่มือสอดล่องนิ้วนะครับ สวยด้วยพี่นะครับ มีตัวทรงนี้ ถัดมานะครับเอ่อมีตัวแบบนี้ครับ มีไม้ขี้เหล็ก คุณพี่นักสะสมเลยไวเลยด่วนเลยนะครับ มีไม้ขี้เหล็กมีจำกัดเพราะว่าหาไม้ยากนะครับ ต้นจะต้องมีจำนวนปีแบบ <laughs> จะถึงจะมีแก่นให้นะครับ บางต้นก็ไม่มีแก่นนะครับ อันนี้คือช่วงชักผมจะทำตัวท็อปหมดเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แถมเลเซอร์ให้นะฮะ ถัดมา แบบนี้กำคอล่องนิ้วนะครับ ก็จะทำช่วงชัก เจ็ดสิบสอง บ้าง แล้วก็มีช่วงชัก แปดสิบ ตัวท็อป สองพันห้าร้อย แถมเลเซอร์นะครับเอ่อตัวท็อปสุดแบบนี้เลยก็คือ สองพันเก้าร้อย นะครับ คุณพี่ดูเอานะเวลาผมจะหมด ห้า นาทีผมจะส่งในไลน์ให้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ อันนี้ไม้พยุงมีตัวท็อปทักมาเด้อนะครับ พยุงส่วนใหญ่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เนี่ย นี่เรากำลังทำกำลังกำลังโอ้มีเยอะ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 นะครับ สี่สิบเอ็ดท่านไหม เนี่ยด้านนี้นะครับ ด้านนู้นกำลังทำมีด้านนี้ก็มี ส่วนในเบอร์ไลน์ผมนะครับ ถ้าเกิดได้ดูก็คือเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปด แคปหน้าจอนะฮะ แคปหน้าจอเอา ฝากกดติดตามด้วยไปละพี่ อธิบายไม่ทันไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ